ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ครับ Dream worker จะมา cast เกม ROV กันต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้ตัวละครที่เราจะเลือกใช้ก็คือ Grakk ครับ ก็เป็น พี่ฮุกกระชากวิญญาณนะครับ ก็เป็นตัวละครสาย tank support นะครับ ก็ ไป ร่วม รับชมกันเลยนะครับ โอเค เริ่มแรกมานะครับ ก็ออก item หิน support นะครับ ก็เพิ่ม เงินให้กับทีมนะครับ นี่ เราลงไปอยู่ในเลน มังกรนะครับ เลนล่าง โอเค นี่ คู่ต่อสู้ก็เป็น Grakk เหมือนกันนะครับ นี่ ดึงกันไปดึงกันมาครับ ชักเยอร์ นี่ตีนกพลางๆ เดี๋ยวรอจังหวะค่อยดึง ฮุกใส่คู่ต่อสู้นะครับ นี่ครับ skill 2นะครับ เป็นการใช้ฮุกนะครับเคลี้ยงฮุกออกไปแล้วก็ ดึงคู่ต่อสู้ให้เข้ามานะครับ เข้ามาหาเรา โอ้เป็นนี่เป็นทีเด็ดของ Grakk นะครับ <coughs> นี่ปั๊มเข้าให้ครับ ส่วน skill หนึ่งนะครับ เป็นการกระทืบพื้นนะครับทำให้เกิดความเสียหายเวทนะครับ แก่ศัตรูและก็ทำให้การเคลื่อนที่ของศัตรูเนี่ยลดลงด้วยนะครับ เหมือนกับไป slow นะครับในจังหวะนี้เด้อโหยกดผิดครับ ตั้งค่า โจมตีไว้ที่ ศัตรูที่มีเลือดมากนะครับแหม ว่าจะดึงคริสซี่หน่อยนะครับ ก็สำหรับ skill 2นะครับ หลังจากที่เราดึงแล้วเนี่ย ก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ไปชั่วขณะหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอ้โห ดึงกันไปกันมาครับ จังหวะนี้อย่างกับชักเยอร์โรงเรียน แหม อ้าว สลิมล้มไปแล้วครับฝ่ายเราแต่ก็เก็บคริสซี่ลงไปได้ โอเคครับ ดันเลนต่อครับ ไม่เกรกเกรกเกรกอุ้ยดึงไม่โดนนะครับ ก็ ข้อเสียของเกรกคือ ถ้ามี minion อยู่ในแถวด้วยนะครับ มันก็จะดึงติด minion นะครับ มันไม่ได้ ก็เป็นทั้งข้อดีและเสียแล้วกันนะครับ นี่ ไอ้คริสซี่มาครับ แหม ต้องรอจังหวะก่อนครับเข้าพลีพามไม่ได้กระแทกพื้นเข้าไปครับ ส่วนไอ้ skill ที่ ดึงเข้ามานี่กระทืบพื้นแล้วก็ชาร์จนี่ครับ skill ที่3นะครับเป็นการเหมือนกับ Grakk เนี่ยจะทิ่มไม้กางเขนลงนะครับแล้วก็สร้าง area นะครับดูดเข้าไปในไม้กางเขนที่เขานั่นนะครับที่เขาปักไว้ก็เหมือนกับ จะดึงคู่ต่อสู้ให้ ติด stun แล้วก็ดึงเข้าใกล้ด้วยนะครับก็เป็นเวลาน่าจะ3วินาทีเห็นจะได้นะครับแล้วก็นอกจากจะเป็นการดึงศัตรูแล้วยัง สร้าง damage ให้ศัตรูด้วยเหมือนกับแม่จังหวะนี้ครับแม่ผลัดกันดึงครับ นั่น นี่ครับ จังหวะ เมื่อสักครู่นะครับคู่ต่อสู้ใช้ เขาเรียกอะไร วูดอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะครับสร้างพื้นที่เหมือนกับ โอ้โหโอ้ย แม่ วูคงมาพอดีครับจังหวะนี้ ยืนเพลินไปหน่อยนะครับต้อง มอบร่างให้กับ วูคงไปครับ โอเคตอนนี้สกอร์ทีมยัง อยู่ที่3กับ4นะครับเราตามหลังเขาอยู่ตีป้อมสักทีไหนๆก็มาแล้วครับ อย่าให้เสียเที่ยวโอ้เกล็กมาด้วยครับแหมดึงมินเนี่ยนฝ่ายเราไป ดึงกลับบ้างครับไม่โดน นี่กระแทกพื้นเข้าให้ครับ นี่สลิมบุกครับแหมคู่ต่อสู้ เล่นเป็นโจ๊กเกอร์ด้วยนะครับมาร่วมแจมดึงเข้าให้ครับแล้วก็ปัก โหวต วาดหรืออะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจอุสลิมดวลกับพี่โจ๊กเกอร์ครับฝ่ายเขาแหมดูท่าฝ่ายเราจะเพลียงพล้ำนะครับถ้าแบบนี้ โอ้ยโอ้ยถอยถอยถอย ดึงโจ๊กเกอร์เข้ามาครับแล้วก็กระแทกแหมคู่ต่อสู้มามากครับจองถอยมาตั้งรับในแดนของป้อมก่อนนะครับจังหวะนี้ โอ้โหตอนนี้สกอร์ทีมเราเริ่มตามนะครับ3-6แหมพี่โจ๊กเกอร์ก็ ยิงไอ้ ลูกกระสุนหมัดมานะครับนี่จังหวะนี้ครับดึงฮุกไปโดนนกที่คู่ต่อสู้กำลังตีไว้เลือดขีดสุดท้ายพอดีนะครับกลายเป็นว่าได้ฝ่ายเราเฉยครับ โอเคตอนนี้ คู่ต่อสู้มาถึงป้อมแล้วแม่พี่โจ๊กเกอร์ลอยระยะไกลครับลองเพียงฮุกไปไม่โดนครับ โอ้ยสลิมคว้างออกไปลูกนี้เกรกของคู่ต่อสู้ติดสตันเลยทีเดียวครับ รอนะครับรอจังหวะ ดึงมาแล้วก็ปักวอร์ดไม่คู่ต่อสู้ก็ปักไหมครับเอาละครับต่างฝ่ายต่างดึงไม่แต่เป็นฝ่ายเรานะครับที่ไม่รอด สลิมก็ดูท่าแล้วว่าน่าจะไม่ไหวครับอูคงกระโดดมากระแทก ถึงในป้อมกันเลยทีเดียวครับ ก็ตัดมาเลยครับจังหวะนี้ฝ่ายเรา พยายามเคลียร์ป้อมนะครับ ก็ เสียร่างไปนะครับแต่ป้อมน่าจะยังคงอยู่ครับ โอเค ฟื้นจากความตายแล้วก็ต้องรีบวิ่งไปกันป้อมครับไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้แกร็กของคู่ต่อสู้ตีป้อมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมเริ่มหมดครับแกร็กยืนมึนอยู่แหม ไม่รู้ไปยืนซื้อของหรือว่ายืนทำอะไรนะครับลองเดินโฉบเข้าไปในเลนกลางบ้างนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร กลับมา ดันเลนล่างก่อนนะครับเดี๋ยวป้อมเราจะแตกมากไปกว่านี้ กระแทกพื้น ลองซุ่มดูครับมีใครอยู่บ้างไหม โอเค เดี๋ยวเช็คแบบไปเรื่อยๆครับรู้สึกว่าเขาจะไปออกันที่เลนบนนะครับ โอ้โจ๊กเกอร์ ดึงฮุกมาแล้วก็ปักวอร์ดครับแหม่โดนโจ๊กเกอร์ใส่ skill ลูกนี้เข้าไป พี่โจ๊กเกอร์ปาดนกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ สลิมโอ้โหยิงลูกนี้แม่นเหลือหลายครับโดนสลิมตอดเข้าให้ แหม่โอ้ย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  skill hook หมดนะครับ ถอยก่อนครับถอยก่อน โอ้โหป้อมบนของเราแตกไปอีกหนึ่งครับตอนนี้สถานการณ์ถือว่าเป็นรองมากนะครับ โอเคเราต้องตั้งรับครับ แต่ว่าเลนกลางของ คู่ต่อสู้ก็ป้อมแตกไปหนึ่งนะครับ โอเคไปลุยกันต่อครับ แหม่ อ้าวเลนกลางครับกำลังมีประเด็นตอนนี้ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า วูคงคิวไปแล้วครับดึงคริสซี่เข้ามาครับลูกนี้ แล้วก็ปากบอดครับ อ้าวคู่ต่อสู้อุ้ยวูคงเข้ามาไม่กระเทครับ วูคง ดึงวูคงเข้ามาแม่กระแทกครับไอ้ยะ damage เราไม่เพียงพอนะครับที่จะล้มวูคงไปได้แม่แต่คู่ต่อสู้ก็ยังมาครับ ไอ้ นี่ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับโอ้ยโจ๊กเกอร์มาสมทบครับต้องถอยก่อนครับจังหวะนี้ มี ดึงแคร็กเข้ามาครับว่าจะดึงโจ๊กเกอร์ดึงผิดเฉยครับ แน่แคร็กฝ่ายคู่ต่อสู้ดึงจะดึงเรากลับนะครับแต่ไม่โดน วาร์ปกลับบ้านไปเติมเลือดกันก่อนนะครับ โอเค เลือดเต็มแล้วก็ไปลุยกันต่อนะครับ แหม นี่เรียบร้อยครับโจ๊กเกอร์โดนดึง แม่เปิดวาร์ปกันครับลูกนี้โอ้โหลูบูของคู่ต่อสู้ก็ไม่เหลือครับแม้ว่าจะดึง ไอ้ fighter ของคู่ต่อสู้นะครับไม่รู้ fighter หรืออะไรนะครับผมจำชื่อไม่ได้โอเคครับชุดนี้สกอร์ตอนนี้13-14ครับแหมตามมาอ้าววิ่งเข้ามาแบบนี้ แหมพี่แกยังโดดดีไม่ได้ครับ รอครับรอดึงแม่นิดครับเฉียดชิวเฉียดชิว เอาแล้วครับลูบูกระโดดเข้าไปหวดลูกนี้ไม่เอาโอเคเล่นเราแล้ว โอ้ฝ่ายทีมเราสั่งถอยครับจังหวะนี้ไม่น่าจะรอดครับผม โอเคครับ มาดันเลน บนนะครับเลนซ้าย นี่ เกรกกำลังดันเลนกลางอยู่นะครับมี ทีมของคู่ต่อสู้เมื่อกี้เห็นคริสซี่กับเกรกเข้ามานะครับดึงคริสซี่มาแล้วก็กระทืบครับนี่ปักหมุดครับ ลูบูเข้ามาสมทบช่วยได้ทันหรือไม่คริสซี่เรียบร้อยไปครับอีกหนึ่งโอ้โหวูคงก็เข้ามาครับจังหวะนี้นัวเลือกเกินเอาแครกแครกแครกครับ แครกเอา fighter เขาก็ยังอยู่ครับดึงแครกแหม่ดึงผิดเฉยครับ โอ้โห กวาดล้างกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับ ดันเลนไปจนสุดทางครับผม มีเรียวมากโอ้โหโดนบัตรของพี่โจ๊กเกอร์เข้าไป ต้องวิ่งกลับก่อนครับดึงโจ๊กเกอร์เข้ามาโดนครับลูกนี้ ไม่น่าเหลือครับ โอเคมีเนียนอ้าวลูบู จะได้ไหมครับ เวฟจังหวะนี้ขึ้นลูกนี้ ตีครับแม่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 ถอยถอยอู้ย โอเคครับยืนค้างนานไปหน่อยนะครับแต่ลูบูก็ถอยออกมาได้ทันจังหวะนี้เขามาแย่ง Dark Slayer กันครับ แม่เอาสลิม step ของสลิมใช้ได้อยู่นะครับอ้าวเรียบร้อยครับ สลิมโดนหลอยไปครับ แม่ คริซี่เหรอแหมนิดเดียวครับ เกือบโดนฮุกดึงเข้ามานะครับเมื่อกี้ โอเคครับมาดันเลนก่อน เกรกดึงเกรกมาเอาลูบูอยู่ด้าน บนนะครับช่วยเหลือไม่ทันครับ โอ้โหโจ๊กเกอร์พยายาม ยิงอาวุธมานะครับก็แรงอยู่นะครับ หมัดของโจ๊กเกอร์ โอเค เราจะตามสลิมนะครับ เอาไหม บวกครับ โอเค นี่ เล็ก แต่ใจใหญ่นะครับ ใช้อันติเมตกันเลยทีเดียว โอเค ได้ Dark Slayer ครับ ไป ดันเลนครับผม จังหวะที่เลนล่างกำลังนัวนะครับเราขับกับเรียวมะครับ เอ้ยไม่ใช่เรียวมะนะครับนั่นเอลสุนะครับ แตกไปอีกหนึ่งครับ ฉวยโอกาสที่จังหวะคู่ต่อสู้กำลังโถมอยู่เลนล่างนะครับ มาดูกันว่า เราจะตามก็ทันโอ้โหลูบูโดน หวดไปแล้วครับ มีการฝ่ายเราปล่อย มังกรไปดันเลนด้วยนะครับเอามาเลยดึง โดนครับโดนวาร์ปเอลสุแหม่เอลสุไม่มี damage นะครับ ถอยก่อนครับถอย ต้องไปตั้งหลักก่อนครับ อยู่กลาง ดูเหมือนอ้าวเอลสุไม่ถอยนะครับจังหวะนี้โอ้โดนซุนงอคงตามหวดครับดึงแล้วก็กระแทกครับโอ้ เรียบร้อยครับคิวเอ้างอคงยังอยู่ครับไม่เอาแต่ยืนเฉย โอ้ นี่ครับไฟเตอร์คู่ต่อสู้มา แม่ โอ้ เอาครับได้ครับ ได้หนึ่ง อ้าวคริซี่เปิด ultimate มาเลยครับแม่ นี่ดึงเอ้าโจ๊กเกอร์เข้ามาครับจังหวะนี้ต้องถอยแล้วครับ ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ตีแรงนะครับอ้าวคริซี่โดนครับบุกเพลินโจ๊กเกอร์ก็ไม่ถอยครับโจ๊กเกอร์มาด้วยเรียบร้อยครับ หมดกองกันเลยทีเดียว โอเคดันเลนต่อครับ ออก Shield of Lord นะครับหรือว่าอ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับเป็นเกราะน้ำแข็งนะครับก็ถ้าโดนโจมตีเนี่ยก็จะทำให้อ้าว เรียบร้อยครับในที่สุดก็เอาชนะไปได้ครับ Victory โอเค ก็โอเคครับก็ จบกันไปนะครับสำหรับ part นี้ก็หากชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ